อ่า ตอนนี้เราจะมาพูดต่อเนื่องกันนะครับ โจทย์ข้อเดิมเลยทัดตัวเดิมเลยนะครับหาแรงสองชิ้นเหมือนเดิม คือชิ้น บี ซี และ บี อี แต่หาด้วยวิธีภาคตัด หรือ method of section นะครับ เชื่อมโยงรูปโจทย์หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวมันเป็นตอนสองนะครับ รูปโจทย์รูปนี้นะครับ หาสองชิ้นนี้เลย ไม่ต้องไปตัดจอยแล้วเมื่อกี้เสียเวลาล่อไปสามจอยกว่าจะหลุดสองคำตอบนี้ วางแนวตัดไปเลย section หนึ่ง วางเลยนะครับ แล้วทำไงต่อ โจทย์สั่งให้พิจารณาที่ free body ด้านซ้ายมือพวกเราดูที่โจทย์นะครับซ้ายมือซ้ายมือให้วาดเส้นหนักๆนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ยให้วาดเป็นเส้นประ ถ้าจำในสิ่งที่ผมชอบพูดได้ฝั่งขวามือผมเรียกเป็นของจริงขอโทษครับฝั่งซ้ายมือเรียกเป็นของจริง ซ้ายมือเนี่ย นะครับอันนี้ขวา นะครับอันนี้เป็นของจริง อันนี้ผมเรียกว่าจินตนาการ ผมเลยเขียนเป็นเส้นปัก นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเขียนเส้นหนักๆเลยครับ อ่า อ่าแล้วก็เขียนเพิ่มเติมลงไปนะครับ อ่าอย่างแรกคือแรงปฏิกิริยาที่ฐานรองรับนะครับฝั่ง A ตรงนี้ นะครับ X ห้าร้อย นะครับ เอ วาย พวกเราเขียนเลยนะครับ สามร้อยแปดจุดสามสาม ได้ใช้งานเสียที่ฝั่งซ้ายมือของเรา นะครับ แล้วต่อมา คือลูกศรนี่ครับลูกศรนี้ ลูกศรนี้ ลูกศรนี้นะครับ เป็นแรงดึง เป็นแรงดึง นะครับ ฝั่งซ้ายมือให้เขียนเส้นหนักๆนะครับฝั่งขวามือ เขียนแค่จุดพอแรงเลิง มาห้อยเฮ้ยไม่ต้องเขียนแรงห้าร้อยตรงนี้ไม่ต้องเขียนเขียนแค่เป็นจุด พอเป็นจินตนาการไว้ ฝั่งที่เป็นที่เราจะพิจารณาซ้ายมือเนี่ยให้เขียนให้ครบ แรงกระทงกระทำต่างๆเขียนให้เรียบร้อยให้หนักแน่นให้ครบถ้วน ฝั่งขวามือให้เขียนเป็นจุดพอ นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ ตั้งชื่อชิ้นส่วนครับ ชิ้นส่วนที่โจทย์ต้องการจริงๆคือชิ้น บี อี กับ B เลยครับ บี ซี สองชิ้นนี้โจทย์อยากรู้ ส่วนชิ้น จี อี แบบเมื่อกี้ครับคือชิ้นแถม คือชิ้นแถม ที่เราลองทำตัดจอยเมื่อกี้นี้ โจทย์ต้องการแค่สองชิ้นนี้พอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต้องแตกแรงแน่เพราะ บี อี เขาเอียง เอาสามเหลี่ยมมาแปะครับแปะตรงนี้แล้วกัน นะครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมสาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ตัด section หนึ่ง หนึ่งพร้อมแล้วครับ ดูเคลียร์รูปโจทย์ดีๆนะครับเชื่อมโยงข้อมูลดีๆไม่เลอะเทอะครับเขียนแค่ลูกศรเป็นแรงดึงไว้สามแรงเท่านั้นเอง นะครับเราจะเริ่มตัด section กัน section อย่างที่สอนไปเนี่ย นะครับ จะใช้ sigma M sigma เอฟ วาย แล้วก็ sigma เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์ใช้มากสุดคือ sigma M จนบางครั้งลืม เอฟ วาย กับ เอฟ เอ็กซ์ ไปเลย อย่างที่ผมจะแนะนำเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ sigma M ให้หมดเลย ทั้งสองชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นแถม จี อี ด้วย นะครับเราจะมุ่งเอาตามโจทย์ก่อนคือ บี อี กับ บี ซี นะครับ อ่ะ เลือกจุดหมุนเจ๋งๆฝั่งของจริงก็ได้ฝั่งจินตนาการก็ได้ อ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าในความคิดของเราเนี่ย บี ซี กับ บี อี เนี่ย บี อี มันน่าจะวุ่นวายมากกว่าเพราะมันเอียง บี ซี น่าจะน่าจะได้คำตอบง่ายๆถ้าผมอยากจะหา บี ซี ก่อน ผมควรเอานิ้วจิ้มจุดหมุนใดครับ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจุดเนี่ยแหละครับ ผมว่าเราตอบถูกนะ จุดที่แรงไม่ทราบค่าไปลุมเยอะๆนะครับอย่างผมอยากจะหา บี ซี ก่อน จุดอะไรเอ่ยอยากจะรู้ บี ซี จุดอะไรครับ จุด E ป่ะ ไม่รู้ไม่รู้ทิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจุดที่เจ๋งที่สุดคือจุด E อ่ะนิ้วจิ้มจุด E เลย บี ซี เสร็จกูแน่ นะครับเพราะนั้นนิ้วจิ้มจุด E นะครับตัด section ใช้ take moment ได้ตัด joint ได้แค่รวมแรง เอฟ วาย กับ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อ่ะนิ้วจิ้มจุด E ตามเป็นบวกแล้วกัน นะครับ อยากจะหา บี ซี นิ้วจิ้มจุด E ต้องนึกว่าใครหมุนได้มั่ง ก็มี บี ซี ที่หมุนได้ บี ซี หมุนตามหรือหมุนทวนครับรอบจุด E บี ซี ที่อยากรู้ หมุนทวนนั้นต้องลบอ่า บี ซี หมุนทวนนะครับลบนะครับลบ บี ซี บี ซี คูณเท่าไหร่ครับนิ้วจิ้มจุด E คูณสามคูณสามตัวนี้นะครับคูณสามหมุนให้เป็น หมุนประมาณนี้ครับอารมณ์การหมุน อ่า take moment ได้นะครับอ่า ต่อมา ที่เหลืออีกสองแรงตัวนี้ เอาห้าร้อยตัวนี้ก่อนตรง support A ห้าร้อยหมุนตามหรือทวนครับรอบจุด E ตามไปดูในกราฟไปก่อนนะนะห้าร้อย ห้าร้อยคูณเท่าไหร่รอบจุด E ตอบไม่ถูกเหมือน บี ซี เลย
แปดครับ
คูณสาม
สาม
อย่าสวามนะคูณสามนะอ่าคูณสามอ่า ต่อมา เอ วาย หมุนแบบนี้รอบจุด E นิ้วจิ้มไว้นะจุด E บวก นะสามร้อยแปดจุดสามสาม ระยะเท่าไหร่ตอบให้ดีๆ
แปดครับ
คูณแปดเออ หมุนแบบนี้ นี่แหละครับ ผลรวมของโมเมนต์ที่เอานิ้วจิ้มไปที่จุด E บี ซี เสร็จแล้วเนี่ย นะครับที่เหลือเป็นขั้นตอนของการย้ายข้างตัวแปรติดลบย้ายไปติดบวกแต่ฉันขอเขียนฝั่งซ้ายเขียนเป็นค่าบวกก็ถือว่าได้ย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เหลือครับค่าบวกตัวนี้ลอกได้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ขอเขียนไว้ฝั่งขวาเท่านั้นเอง อันนี้สามย้ายมาหารครับ พวกเรากดขึ้นเรื่องมา จะได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง ครับ ออกมาติดบวก บี ซี สมมุติถูกเป็นแรงดึงถูกแล้ว ความภาคภูมิใจในครั้งนี้ ควรได้รับการตรวจสอบ จากการตัดจอยครับ ตอนตัดจอย C บี ซี ตอบเท่านี้ไหมเอ่ย ย้อนดูความหลังครับอ่า หนึ่งสามสองสองจุดสองสองสี่เห็นไหมครับอ่าใกล้เคียงกันโอเคนะครับอ่าตรงกันเนี่ยผมหวังว่าการสอบต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพวกเราอะแต่โดยส่วนใหญ่แม่งไม่ตรงเลยใช่ป่ะอ่าบางคนบอกผมข้ามอีกต่างหากวิธีนี้ผมไม่อ่านเลยนะครับ เพราะนั้นไปเชื่อมโยงความภาคภูมิใจนะ ตัดจอยก็ตรงตัด section ก็ตรง นะครับอ่าเพราะนั้น บี ซี ของเรา ตอบไปที่เรียบร้อยแล้วถือว่ารู้ไปแล้ว อ่า เดี๋ยวถ้ามีการเอา บี ซี ไปใช้งานต่อเอา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง ไป ต่อมาเหลือ บี อี อ่าผมทำให้ดูหนึ่งแบบก็แล้วกันนะครับทำได้หลากหลายนะครับอ่าผมจะเอาจุด G เป็นจุดหมุน อ่า ทำได้หลายแบบนะผมใช้คำนี้ อ่า ผมเป็น take moment อะนะเอาจุด G เป็นจุดหมุน ตามเป็นบวก ตามเป็นบวก ถ้าจุด G เป็นจุดหมุนอยากจะได้ บี อี บี อี ของเราเนี่ย นะครับ เราจะแตกแรงยังไง นะครับคือถ้าเราแตกตรงหางตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ ถ้าเราไปแตกที่จุด E จะเป็นอารมณ์แบบนี้ แบบนี้ คือจะแตกที่จุด B หรือจะแตกที่จุด E ได้ทั้งหมด แล้วแต่เราจะทำ ถ้าแตกตรงจุด B บี อี ที่แตกเข้าสู่แกน Y จะทิ่มจุดหมุน ระยะทางไม่เกิด เราจะหา บี อี จากการแตกเข้าสู่แกน X แล้วหมุน เข้าใจไหมครับ ไม่รู้เข้าใจเปล่า แต่ถ้าเราแตกที่จุด E จะกลับกัน แกน X จะทิ่มจุดหมุน เข้าใจไหมครับ เราจะได้คำตอบจากแกน Y ครับ อย่างนี้เป็นต้น เนี่ยต้องไปลองดู ไปลองดู อ่ะ ตอนนี้ เราจะแตกที่จุด B นะครับ เพราะนั้นลบ บี อี แตกเข้า Y ทิ่มไม่ต้องเขียน เอา บี อี ตัวนี้ตบเข้าสู่แกน X เลขอะไรส่วนกันครับ สี่ส่วน ห้า นะครับ ลบเนี่ย เพราะว่ามันหมุนทวนครับ ที่เขียนไว้ลบข้างหน้าเนี่ย มันหมุนทวน เดี๋ยวจิ้มจุด E นะครับ ระยะคือเลขอะไรครับ เลขสาม ตอนนี้อารมณ์การหมุนประมาณนี้ครับ ต่อมา บี ซี ตัวนี้ นิ้วจิ้มจุด G บี ซี ตัวนี้รู้คำตอบยังครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ทำท่าหมุน ลูกศรนี้หมุน ทวนเหมือนกัน เอาลบไปกิน แต่มีตัวเลขแล้วครับ หนึ่งสามสองสองจุดสองหนึ่ง คูณระยะเท่าไหร่เหมือนกันครับ ถึงจุด G คูณสาม อารมณ์การหมุนหมุนประมาณนี้ นะครับ มีอีกครับยังไม่หมด อ่า มีสองแรงแข็งขันนี่ไงครับ อ่า เอา เอ วาย ก่อน เอ วาย ทำท่าหมุนรอบจุด G บวกหรือลบครับ อ่า บวก สามร้อยแปดจุดสามสาม นะครับ
คูณแปดครับ
อันนี้คือ เอ วาย คูณเท่าไหร่ครับ ต่อไปดีระยะทาง
คูณแปดครับ
นิ้วจิ้มจุด G ครับ
คูณสี่ครับ
คูณสี่เออ เก่งมาก หมุนให้ที หมุนให้ถูกนะครับ อารมณ์การหมุนหมุนอย่างนี้ คูณสี่ สี่ตัวนี้ครับ อ่า เหลืออีกหนึ่งแรงครับ คือแรงเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย เอ เอ็กซ์ ครับ บวกหรือลบครับ นิ้วจิ้มจุด G บวก ห้าร้อยคูณเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ที่อยากตอบเลขอะไรครับ เลขสาม จริงๆมาทีหลังเนาะนั่นเราหัวสมองไวเราตอบล่วงหน้าไปก่อนสามอ่ะนะแต่ตอบล่วงหน้าเมื่อกี้มันเลยผิดไงนะ อ่าสามนะหมดไส้หมดพุงแล้วครับ เท่ากับศูนย์ อ่า ที่เหลือเป็นกระบวนการของการย้ายข้าง อ่า ตัวแปรติดลบนะครับ บี อี อ่า ลบด้วย หนึ่งสามสองสองจุดสองหนึ่ง สาม อ่า บวกด้วย สามร้อยแปดจุดสามสาม คูณสี่ครับเหมือนเดิม บวกด้วยห้าร้อย คูณสาม นะครับก้อนนี้ทั้งหมดครับย้ายลงมาหาร มีสี่ส่วนห้า นะครับคูณกับสาม คูณกับสาม กดเครื่องเรียกมาครับ ติดลบครับ ลบห้าหนึ่งสาม จุด แปดแปด นิวตัน เพราะฉะนั้น บี อี ของเรา ไม่ใช่แรงดึงแล้ว ห้าหนึ่งสามจุดแปดแปด นะใช่แต่ต้องเป็นแรงอะไรครับ แรงอัด เหมือนเดิมครับ ไปดูตอนเราตัดจอยสิครับ บี อี เราตอบสักเท่าไหร่เอ่ย เห็นไหมครับตอนตัดจอย E ห้าหนึ่งสามจุดแปดเก้า เห็นไหมครับ มันต้องสอดคล้องกัน นะตรงนี้นะครับ อ่าโอเค โอ้ทำสองวิธีตรงกันเลย นะครับ อ่า ถ้าในความเป็นจริง ตัด section ถ้าเป็นการสอบ เราหาแค่สองคำตอบเนี่ยเลิกแล้วเพราะได้คำตอบที่โจทย์ต้องการแล้ว ใช่ไหมครับ อ่า ผมเอาผมต่ออีกนิดนึงอันนี้ครับ บี อี เนี่ย บี อี ที่โจทย์นะต้องการให้หาเนี่ย ถ้าไม่ take moment ใช้สองสมดุลที่เหลือ ใช้อะไรครับ sigma F อะไรครับ ถ้าจะหา บี อี เราต้องตั้งสติก่อน ไม่รู้สามถูกต้องไหมครับตัด section วางแนวตัดได้ไม่เกินสาม อ่า ตอนทำอันนี้เรารู้ชิ้น B อะไรครับ บี ซี เราไม่รู้ บี อี กับ จี อี ถูกต้องไหมครับ แต่อาจารย์บอกว่า ไม่ take moment แล้วจะ sigma เอฟ วาย หรือไม่ก็ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ใช้ sigma F อะไรหา บี อี ได้ครับโดยไม่วุ่นวาย ต้องอะไร ตอบได้ไหมเอ่ยเนี่ยแสดงว่าเราไม่รู้ ถ้าใช้ sigma เอฟ เอ็กซ์ ได้ไหมครับ ถ้าใช้ sigma เอฟ เอ็กซ์ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่นี่ยังไม่รู้ ไม่อันนี้รู้ยังอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้รู้ทั้งสองไม่รู้ ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นต้อง sigma F อะไรครับ เอฟ วาย เข้าใจไหมครับ ไปลองทำดูได้ไหมเอ่ยไปลองทำดู ลองไม่ลองสุดแท้แล้วแต่ท่านหาที่ว่าง แล้วมันต้องได้คำตอบเท่านี้เข้าใจไหมครับ ถ้าแกน y ทำได้ไหมเอ่ย มีแค่กี่แรงเองตอบจานได้ไหม ตอบได้ไหมตอบไม่ได้อีก ก็มี บี อี อ่า บี อี ที่ทำให้ดิ่งเลขอะไรส่วนกัน ว่าให้ทำดูดูนะ ถ้าเอา บี อี แต่เขาดิ่งเลขอะไรส่วนกัน สามส่วนห้า แค่นี้เสร็จแล้วแกน y แล้วมีอะไรอีกหนึ่งแรง ที่อยู่แกน y เออก็บวก นะ สามร้อยแปดจุดสามสาม แค่นี้เอง อ่าแล้วก็ บี อี ก็เท่ากับลบ สามร้อยแปดจุดสามสาม หารด้วยสามส่วน ห้า อ่า ไปกดเครื่องเลขดู นะครับมันต้องตอบประมาณนี้ เข้าใจนะอ่าเพราะนั้นอย่าเพลินกับ take moment อย่างเดียว เราสามารถใช้สมดุลแกน y แกน x หาได้ด้วย บางทีอาจจะกลายเป็นของง่ายไปเลย อ่า ตอนนี้อ่าสุดท้ายนะแถมสักนิดนึงนะเสียดายของนะครับ ตอนนี้ถือว่ารู้ บี อี กับ B อะไรครับ บี ซี หา จี อี หา จี อี กันแถมหน่อยนึงนะครับขออนุญาตพับกระดาษให้ไปใกล้กับ free body สักนิดนึงปิดท้ายนะครับ จะหา จี อี ปิดท้ายให้สักนิดหนึ่ง เพิ่มเติมถือเป็นขั้นตอนเพิ่มเติม เพิ่มเติม จะ take moment อีกแล้วใจคอชอบ take moment จังเลย ถ้าอยากจะหา จี อี ในมุมมองของเราจุดหมุนเจ๋งๆคือจุดอะไรเอ่ย แต่ตอนนี้รู้ไปหมดสองชิ้นแล้วล่ะ จริงๆควรเลิกได้แล้วแต่จะจะเอา จี อี อีกสักอัน จุดเจ๋งๆถ้าอยาก take moment คือจุดอะไรเอ่ย จุด B เป็นต้นผมจะก็เป็นต้นนะ จุด B ไอ้สองตัวนี้ถึงว่ามันจะรู้เนี่ยมันก็ทิ่มเห็นไหมครับอ่าแล้ว จี อี ก็หมุนได้ เพราะนั้นผมขอใช้บริการจุด B อ่า ผมจะหา จี อี นะที่โจทย์ไม่ได้สั่งอยากจะหาหาโชว์ว่าตัวเองเก่งมั้งนะ อ่า ตอนตัดจอยก็หาไว้เนาะตอนเพิ่มเติม จี อี คูณสามครับ คูณสาม ก็มีแค่ จี อี กับอะไรที่หมุนได้ตอบอาจารย์ได้ไหมเอานิ้วจิ้มจุด B เอ เอ็กซ์ หมุนได้ไหม ทิมก็มีแค่ A อะไรอีกตัวหนึ่ง เอ วาย ตามเป็นบวก นะครับบวก สามร้อยแปด จุดสามสาม ครับถ้าทำได้มันสนุกนะครับถ้าไม่ได้มันก็ไม่สนุก บทอาจารย์พูดกวนตีนว่ะนะเพราะแต่ผมจะสนุกเหมือนอาจารย์เหลือเกินนะนะเท่ากับศูนย์นะครับอ่า ตัวแปรติดบวกก็ย้ายในมุมมองของตัวแปรติดบวกนะครับอันนี้ต้องเป็นค่าติดลบครับ ย้ายสามมาหารครับ ออกมาติดลบครับ สี่สี่หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นิวตัน เพราะฉะนั้น จี อี ของเรา ของเราของของผมกับเราเนี่ย นะ อ่า ต้องเป็นแรงอัด เหมือนเดิม ไปเหลือบดูความภาคภูมิใจนิดๆนะครับอ่า มันตอบเท่านี้ครับตอนตัดจอยฉันก็เพิ่มเติมมา สี่หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสอง ของฉันเราๆนี้โอเคฉันเก่งจังเลยออกมาตรงกันสองวิธีเลยนะครับเนี่ยชมตัวเองท่านจะได้มีกำลังใจนะครับ คุยกับตัวเองว่าจะได้ภูมิใจนะครับ หลักการเดิม จี อี ตัวเนี้ยถ้าไม่ take moment รู้แล้วสองชิ้นใช้ sigma เลยครับ อาจใช้ sigma F เลยครับ เท่ากับศูนย์ เพราะว่า จี อี มันอยู่แกน x เข้าใจไหมครับเนี่ยคำตอบมาจะต้องเหมือนกัน นะครับอาจอาจอาจไปอาจใช้มาบ้างนะครับ อ่าก็ถือว่าครบแล้วนะเยินเยอะพอสมควรข้อนี้นะครับก็ให้พวกเราวาดรูปสรุปนะ นะครับอ่าวาดรูปสรุปนะ เอาตรง support ก่อน นะครับให้วาดไม่วาดดูที่โจทย์สั่งนะครับ อ่าถ้าเป็นการทดสอบ เอ วาย สามร้อยแปด นะครับจุดสามสาม เอ เอ็กซ์ นะครับห้าร้อย นะครับ ที่จุด D ก็ ดี วาย เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด อ่า อ่าตอนนี้ เราก็ใส่แรงภายในกัน นะครับ อ่า ก็เอาชิ้นที่เรามีข้อมูลแล้วกันนะครับแต่ถ้าไฮไลท์สำคัญตามโจทย์สั่งนะครับอ่าตามโจทย์สั่งคือตัวนี้ ห้าหนึ่งสาม จุดแปดแปด นะครับ เป็นแรงอัด อ่า อันนี้หนึ่งสามสองสอง บี ซี ครับ จุดสองหนึ่งแล้วกัน นะครับเป็น tension แรงดึง อ่าเขียนแค่สองชิ้นพอ เพราะโจทย์ต้องการสอง member นี้ แต่ในความเป็นจริงแถวนี้เรารู้หมดแล้วอันนี้เราก็รู้เราก็รู้ก็รู้ใช่ไหมครับอ่าตอนตัดจอยเรารู้นี้ รู้นี้รู้นี้เนี่ยเรารู้นี้ด้วยนะครับแต่เขียนสรุปตามโจทย์สั่งกันแล้วกัน โจทย์ต้องการให้เราหาค่าแรงภายในของ บี ซี กับ บี อี เราก็เขียนแล้วอันนี้เป็นแรงอัดนี่เป็นแรงดึงนะครับประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัดจอยตัด section เนี่ยจำไว้เลยว่า มันเป็นการวัดความภาคภูมิใจของวิศวกรที่ยังคำนวณมืออยู่นะครับ เพราะนั้นจะเป็น engineer โดยเฉพาะเป็นโยธาเนี่ย ถ้าตัดจอยตัด section ไม่เป็นเนี่ยถือว่าแย่นะครับ สมัยผมได้เรียนวิธีกราฟิกหรือวิธีเขียนรูปนะครับอ่าแล้วนี้เป็นคำสั่งนะครับ ถือว่าเป็นการบ้าน ให้เอาข้อนี้นะครับ ไปหาทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ โดยใช้โปรแกรม SutStructure ของมสุรนารีนะครับ อันนี้เอ่ยชื่อได้เลย นะครับ SutStructure นะครับ ไปหาแรงปฏิกิริยา หาแรงภายในทุกชิ้นส่วน โดยใช้โปรแกรม SutStructure นะครับ แล้วก็ให้ปริ้นรายการคำนวณนะครับ ให้ครบนะครับ แล้วก็แนบเย็บลงมาในเล่มของสมุดจดให้ตรงกับข้อนี้ด้วย นะครับ คำนวณมือก็ได้ ใช้เทคโนโลยีโปรแกรมไปหัดซะนะครับอ่านี่คือสิ่งที่มอบหมายนะครับ อย่าลืมทำมาด้วย